มามาพี่น้องครับมื้อนี้ได้เท่าครับ เท่าไหมสวยๆงามๆเลยเด้มื้อนี้มื้อนี้สิลาบมื้อนี้ ลาบเท่าลาบเท่านี่ครับเบิ่งดูครับ ลาบเท่า พอดีอั่นเฒ่าพ่อเพิ่นสิมาสันเพลอยู่บ้านครับก็เลย สิเฮ็ด ภัตตาหาร หรือว่าอาหารสันพระอาหารเพลนี่แหละครับ นี่แหละ เท่า มาครับมาเฮามาเริ่มกันเลยบาดนี้ นี่นะครับเอาน้ำเอาน้ำต้มน้ำร้อน ต้มน้ำร้อนมาลวกเท่า ลวก ลวกจนให้มันร้อนดีเลยเนาะครับเนาะ อันนี้อาหารอีสานก็ธรรมดาแหละซอยผักหงผักหอม หมักถั่วมีถั่วมีมะเขือมี ต้นหอมหยังหลายอย่างครับใส่ลาบเท่านี่นะ นี่มันพอดีก็เอามาใส่เลย เอามาใส่ใส่ลงไปแล้วก็ คนคนจักหน่อยแล้วก็ให้มัน เข้ากัน เข้ากันแล้วเราก็สิ ไปทำการปรุงรสบัดนี้ครับมันสิมีชูรส อันนี้ ผงนัวนี่นะครับข้าวคั่วพริกขั่ว หลายๆอย่างใส่ร่วมกันใส่ข้าวใส่พริกขั่วก่อนพริกขั่วพริกขั่วมักหลายใส่หลาย มักเผ็ดก็ใส่น้อยใส่ใส่หลาย ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ ข้าวผงชูรส ผงชูรสลงไป อืมผงชูรสนี่คันผู้ใดมักหลายๆก็ใส่หลายๆเด้อครับ เอ่อข้าวคั่วข้าวคั่วนี่คั่วใหม่คั่วหาหาข้าวคั่วแล้วว่าสิเฮ็ดอันนี้แหละ เฮ็ดลาบเทานี่แหละ คั่วแล้วก็คน คนให้มันเข้ากัน นี่เห็นบ่ครับซิมเบิ่งดูมันเป็นจั่งใดบาดนี้เป็นไงครับสีสันรสชาติหน้าตาเทาอยู่แถวนี้แหละครับ แถวบ้านนี่แหละ เทาไหมงามๆชิมเบิ่งในการเลยก็มาตักเลยครับบาดนี้มาตักสิออกไปเสิร์ฟเพิ่นบาดนี้ สิออกไปถวายเพล ถวายเพลต่อพ่อเพิ่น ต่อพ่อเพิ่น มาไกลได้หน่อไม้ไล่มา มาฝากมาต้อน เพราะว่าพ่อเพิ่นอยู่ทั้งแถว อำเภอดงหลวงครับอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนี่แหละอันนี้ก็แล้วแล้ว สำหรับอาหาร สันเพลอันนี้แจ่วอันนี้ ซุ่มแจ่วซุ่มหยังเดี๋ยวยกไปประเคนเพิ่นเลยครับเนาะ เอ่อนี่แหละ นี่ครับผมยกมาเรียบร้อยแล้วครับ มาเบิ่งครับบาดนี้ นี่เพิ่น ช่วยอัน เพิ่นสิสันอันนี้ก่อนเลยนี่นี่นี่ ไอ้ ลาบเท่านี่เพิ่นแค่ว่าแข้งขมอยู่แข้งขมมันถือมาแต่บ้าน ครับผมนี่แหละครับ โอ้ย สาธุเด้อให้ได้บุญได้ทานนำกันครับมื้อนี้มาถวายเพล หลวงพ่อเพิ่น อืมอยู่บ้านอยู่เรือนผมเองครับ นี่แหละครับ โอ้ย เอาเอาสัตว์ซ้ำๆนี่เนาะครับเนาะ